ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันในช่วงของพรานศักดิ์ พาเลาะท่งตอนมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อยู่บ้านท่าตูมครับผม ตำบลท่าตูม สิมา พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งว่ามีหยังขายแหน่มื้อเนี่ย แม่นบ่ครับ มีหอดซาลาเปาก็มีเอา เดี๋ยวรอรอรอเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมีหอดอาหารทะเลป่ะเนี่ย ปลาปลาหมึกนี่มาไหลกระโดดกระไดพวกเจ้าไปว่านเอาอยู่สาใดเนี่ย ปลาหมึกไปว่านเอาอยู่สาใด ไม่ได้ไหลกระโดดกระไดเนี่ย โอ้เดี๋ยวครับผมบรรตุม โอ้ ทั้งปลาหวานทั้งปลา ยังไงโอ้หลายอย่างหลายแนวฮะ ปลาทูสดปลาโดนแห้งก็มี โอ้ปลาแดกอึ้งก็มีปู โอ้ครับครับผมครับผมเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องพลรอเบิ่งจักหน่อยก่อนได้ครับเด้อ ครับผม โอ้ครับผม โอ้มีหอดไก่ ไข่เข่าไข่ตัว โอ้อาหารหลายอย่างในเนาะตัวนี้มื้อนี้แม่ เลือกกินอะไรเนาะพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย ของหวาน บ่ว่าทางบุญก็เป็น พวกเสื้อผ้านะครับ เป็นหวดเป็นหยังก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ เอาไปเรื่อยๆซะก่อนครับ ปลาอันนี้ก็เป็นได้แซ่บอยู่ฮะนี่
แซ่บมาก
อืมปลาปลาแก้วเนาะ
แก้วปลาแก้วหมกไข่ปลา
อืมโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็เป็นปลาเด็กหุยอยู่มึงจังขอมึงจังบาทกันนะมึงเนี่ย
หมกละยี่สิบจ้า
เอาเชิญเชิญเชิญเลยครับเชิญก่อนเลย <laughs> โอ้ย โอ้ คักคักพี่น้องคักรอรอไปเรื่อยๆซะก่อน
สองโลสองขีด
โอ้อันนั้นมันมีหอดเห็ดเห็ดกระด้างพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย เฮ้ย อันอันอัน อันอันนี้ว่ามีมีมีแต่หัวตัวนี้ไหม
พูนโตมันเนี่ยผสม
โอ้ ปลาถั่ว
ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบบอกเพิ่นไป
เนี่ยถุงละยี่ถุงละยี่สิบบาทเนี่ย
เออบอกเพิ่นมาเอา
ปาดพี่น้องเอ้ยถุงละยี่สิบบาทไปสองหัวหรือสามหัวเนี่ย
อ่าสี่หัวห้าหัว
สี่หัวหัวยี่สิบบาทนะ เว้ย มาขังมาเนี่ยเดี๋ยวน้องพี่น้องเอ้ยมา มาเอาเด้อบัดนี้เด้อสี่หัวหัวยี่สิบบาทไปนะ เดี๋ยว
ถุงละถุงละ
โอ้ถุงละ
ถุงละ ถุงหนึ่งมีสี่หัวห้าหัว
อืม โอ้ย
แล้วแต่หัวใหญ่หัวน้อย
เอาเอาเอาเรียกเอาเลยเรียกเอาเลยเดี๋ยวนะถุงละยี่สิบบาทไหม โอ้ยเป็นแต่เอาอยู่สัน
โอ้ยของเขาประจำนั่นละ
อืม
กล้ากาประจำหัวปลา
นานเป็นยังไงวะเนี่ยพรานศักดิ์มาว่าที่นี่ได้ขายทันทีเลย ยี่สิบบาทใจไป โอ้ดีบ่ดีบ่นี่พ่อยังไงบ่
ต้องหัวสี่หัวแต่ สี่หัวหัวใหญ่
อืมเอาเอาแล้วเลาะเลาะไปอีกครับพี่น้องพี่น้องครับ อืมเนี่ย โอ้ยกบก็มี เอาแม่เป้งก็มีย่ำนี่ฮะเนี่ยเอา ฮะ สัมผัสพ่อค้าก็ได้มีหอดแม่เป้งเยอะมั่งนี่ก็มี
ค่ะ
หอดจิบโปม
ค่ะ นกเป็ดจ้า
โอ้ยเสียนแห้ง โอ้เอา
เอาไหมแม่ข้าวเหนียวไหมทางนี้เลยจ้า
ปลาจิเลียด เกียดโม่ตากแห้งเอา
สมองห้าสิบบาทลูกเป็ด ดักแด้แม่เป้งค่ะ หัวปลาจีนค่ะ
โอ้โห
ละยี่สิบค่ะ ตัวเขาทำปลาส้ม
เอา เดี๋ยวจะซื้ออยู่ครับพ่อพ่อเมียพี่น้องเพิ่นเบิ่งสักวัน
เออเอาเบิกกัน
จัง จังค่อยสิเลาะจังค่อยสิมาซื้อที่นั่นนี่เด้อ
เออนกเป็ดเจ้าท้ายดอกมันนางร้อยนึงก็พอร้อยห้าสิบสองอันก็จังเท่านั้นว่าไง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอัน อัน
สิบสองอันพอ
หมักไข่ผำก็มี
หนังหวยได้พอ
หมักไข่ผำโอ้หนังวัว
แต่
โอ้เอา
เอาพอ ร้อยห้าสิบสองอันนั่นขายอันละร้อยแต่ว่า
เออนั่นนั่น
รถไอ้เจ้ามันยังเท่านั้น
นั่น อ๋อจะไปกินไหนกูเหมือน
กินมาบักกระซังมันเดียวพอกินมาบักกระซังมันเดียวหนังไว้เราโดดที่พักกันเจ้า
เอาเอาเอา
ไปงานให้
ไปเรื่อยๆเจ้าก่อนครับ โอ้ของหวานกับไร
แค่ว่าหนังมันเขาโต
เอาอัน โอ้ อันอันอันนี้มันมันแม่งยังนอกมาอยู่เนาะ ตั๊กแตน โอ้ อืม ตั๊กแตนยังนอกไปเนาะ ฮะ เลาะมาทางนี้ก่อนพี่น้องครับ ปลาปลาสอยปลาคุ้มตัวนี้ไหม
ปลาปลาสวยไล่เลยไล่เลย
เอาเอาไอ้ ทำมันจานนึงเจ้าเจ้าบาทเนี่ย
จานละยี่สิบ
จานละยี่สิบถือๆตัวนี้ไหม แต่ว่าตีอย่างเดียวครับ
ตียังล่ะ
ตี ตีเว้าขี่ออกนี่แหละ
เตี้ยบักที
เออ เออ
เอาจานไหน
โอ้ยเอา อืมเอาจานไหนเอาจานปลาสอยเพราะมันปลาคุ้มนี่เอา นี่นี่เอาจานจานไหนจานนี้บ่ แม่นแม่นว่าปลาสอยกับปลาคุ้มบ่เนี่ย
เออกับผักคุ้มละ
เอาครับผม อ๋อ
เด้อมาซื้อปลาเด้อบ่อึดบ่อยาก
ครับ
หนังงัวบ่
หนังงัว
เออหนังงัวต้มเปื่อย
หนัง หนังนะครับตัวนี้เนี่ยโอ้จะแซ่บกว่านี่ ถุงละห้าสิบบาท อ่าครับเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ พาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งจังหน่อยแล้วกัน ครับผม เบิ่งโซนทางนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัด ปลาทอดปลาคอบัด ปลาด
ไทยเอาไทยเอา ลงเฟซ
ปลาตองไก่ไหม
เออเออลงเฟซ
ว่า
เอาคนยกให้เบิ้ง
บ่ได้อันอันนี้ YouTube ครับผมเป็นเฟซ อันนี้ลง YouTube อัน
เอาลงเฟซ
ไอ้โลโลโลยบัตร
โลละห้าสิบบาทจ้า โลละหกสิบ
เนี่ยเอาเอาเท่าไหร่แท้
โลละหกสิบหกสิบหกสิบ
ห้าสิบ หกสิบ ปลาโตโตโตนี่ประมาณจะโลเนี่ย
ตัวนี้สิว่าสี่โลเมื่อวานตัวน้อยตัวนี้สามโล
ปลา หกสี่ยี่สิบสี่ปลาโตสองร้อยกว่าบาทของตัวนี้
เท่าไหร่แต่ปลาข้าวกิโลสองร้อยกว่าเว้ย อันนี้เนี่ยกับบักหลาย
โอ้ไปกับ อ๋อ
ไปบดเอากินยังไง
โอ้ยเนาะอันไปไปปลาไหลดิ
ปลาไหลโลสองร้อย
ปลาไหลกับโลสองร้อยกันพี่น้อง มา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 ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อวันนี้เด้อ
ว่าต้องตายว่าท่านบ้านท่าตูมว่าท่าน
แม่นครับเราว่าอยู่ นี่นะตลาดบ้านท่าตูมนะครับเนาะโอ้มื้อนี้กำลังคึกคืนกันอยู่ครับพี่น้องครับหลายอย่างหลายแนวเดี๋ยวผมเลาะอีกสักหน่อยสักกัน แม่นครับโอ้ย คุณคุณแม่แตน จำได้เลยเอาเอาเอาแต่น่ะ ปาด มาพอโลกบาทครับเนี่ย
ร้อยเศร้าค่ะ
ร้อยร้อยยี่สิบเลยดิ
ร้อยยี่สิบตัวตัวใหญ่เนี่ยตัวน้อยก็สิขายร้อยเดียวสั่นแล้ว
ดี กะจังว่านั่นแหละแม่ กะเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จักหน่อยหน่อย สิกลับขึ้นมาอยู่หรอก
ร้อยเศร้าเจ้าก็ให้ร้อยยี่สิบไปแล้วตัว
เด้เพิ่นโอ้เพิ่นว่าร้อยเศร้าให้ให้ร้อย
ให้ร้อยยี่สิบไป
ให้ร้อยยี่สิบก็ไปเลยบ่ต้องทอนว่าที่ดิ
มันจังว่าได้นั่นเนี่ย เฮ้ย เอาเนี่ยค่ะ
ปลาปอ ปลาปอก็ได้กินดูอยู่กุ้งก็ได้กินดูอยู่ไหม อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อ มันมันมันเป็นปลาปอ ก็บัด บ่อน ขายขายขายยังไงขายโลจักบาทเนี่ย
โลร้อยห้าสิบบาทได้
โคโลละห้าสิบบาท
โลร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทได้
อืม ร้อยห้าสิบหรือโลห้าสิบ
โลร้อยห้าสิบบาท
อ๋อว่ามันโลละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทผู้กูกันราคาถึงตังค์กับผู้กัน
ที่ โอ้ ปลานิ่นข้าวเหนียว สดสดกับมี่ครับพี่น้องครับ ปลา เดี๋ยวมาต้นหนองไหนมันกระดอกกระเดะเดี๋ยวปลานิ่นตัวนี้
บ้านเฮานี่ล่ะ
เอ๊ะ
เฮานี่ล่ะ
โอ้เอาขึ้นหนาคุณคุณอยู่เนาะไป
เราก็ไปฮอดหนอง
คือ
อยู่บ้านทุ่งแกนบ่
ฮะ
อยู่บ้านทุ่งแกนบ่
บอกปัจจุบันดู
เอออยู่บ้านนู้นดู
ย่างลุย คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ โอ้หลายอย่างหลายแนวเขากิเลียอืม โค้งไก่ โอ้ เป็นแบบ พันเปีย อ๋อ โอ้มีหอด บวบบักลิ้นฟ้าทุกอย่างทุกแนวบักเขือ โอ้โห โอ้เป็นตะหวานดีเถอะเนาะไปเนาะ ครับผมก็จะได้ก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะตลาดครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม